DeLorean ถ้าเอ่ยชื่อนี้มา คนส่วนใหญ่อาจจะบอกว่าอีหยังวะ แต่ถ้าบอกว่ามันคือรถ Time Machine จากหนัง Back to the Future เชื่อว่าทุกคนจะต้องร้อง อ๋อ นี่แหละครับ DeLorean หรือที่มีโลโก้เขียนว่า
วางไว้บนหน้าตัก
ดีเอ็มซี
พอสบายสบาย
เฮ้ย ผิด โลโก้นี่มันช่องวัดธรรมกาย ดี เอ็ม ซี นั้นย่อมาจากคำว่า DeLorean Motor Company เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นโดยอดีตวิศวกรและนักบริหารหนุ่มใหญ่ไฟแรงรูปหล่อเพลย์บอยชาวอเมริกาเชื้อสายโรมาเนียฮังการีของ General Motor ที่มีชื่อว่าจอห์น ซัคคารี DeLorean ผู้ซึ่งออกมาตั้งบริษัทรถยนต์เป็นของตัวเองในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม บริษัทที่ใช้ชื่อของเขาเองนั้นมีความตั้งใจที่จะผลิตรถยนต์สปอร์ตจากการที่ตัวเขานั้นสร้างชื่อเสียงมาจากการเป็นผู้ให้กำเนิดรถแรงแห่งยุคอย่าง Pontiac จี ที โอ และ Pontiac Firebird รถที่เปลี่ยนแบรนด์ Pontiac จากแบรนด์ที่ทำรถสำหรับวัยกลางคนให้มาเป็นแบรนด์ที่ร้อนแรงของ จี เอ็ม DeLorean นั้นเขาต้องการที่จะเล่นใหญ่ในการออกรถรุ่นใหม่ เขาจึงจ้างมือวางอันดับหนึ่งในวงการออกแบบรถยนต์แห่งทศวรรษที่ เจ็ดสิบ อย่าง โจเกตโต จูเจียโร ให้มาออกแบบรถให้เขา และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือรถยนต์สองที่นั่งเครื่องท้ายทรงลิ่มที่มีความเป็นเหลี่ยมสัน และโดดเด่นด้วยการใช้ประตูแบบปีกนกนางนวลและตัวถังพลาสติกที่หุ้มด้วยสเตนเลสสตีลเกรด สามศูนย์สี่ ขัดลายเสี้ยน ส่วนเครื่องยนต์นั้นในตอนแรกเขาวางแผนไว้ว่าจะติดตั้งเครื่องยนต์แบบกลางลำ โดยการใช้เครื่องยนต์ Wankel Rotary ขนาดเล็กแต่มีแรงม้าสูงที่ผลิตโดยบริษัทโคมอเตอร์อันเป็นบริษัทร่วมทุนของซีตรองกับ เอ็น เอส ยู ในประเทศลักเซมเบิร์ก แต่ผลจากวิกฤตการณ์น้ำมันในช่วงยุคทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ส่งผลให้เครื่องยนต์โรตารี่ที่เรารู้กันดีว่าซดน้ำมันอร่อยเหาะเสื่อมความนิยมลงไป จึงทำให้บริษัทโคมอเตอร์ต้องม้วนเสื่อกลับบ้านไป เขาเลยต้องมองหาเครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งสุดท้ายจับพลัดจับผลูมาได้เครื่องยนต์ วี หก สองจุดแปด ลิตร จ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดที่ผลิตโดยสหกรณ์ พี อาร์ วี อันเป็นการร่วมกันของค่ายรถยนต์สามค่ายก็คือ เปอร์โย เรโน และ วอลโว ส่วนแชสซีนั้นก็ได้รับความช่วยเหลือด้านการออกแบบจากวิศวกรมือฉมังแห่งยุค ก็คือ คอลิน แชปแมน ผู้ก่อตั้งบริษัทโลตัส ซึ่งสิ่งที่เขาได้มาในรถคันนี้ก็คือแชสซีแบบ backbone ที่คล้ายกับที่เขาใช้ในรถโลตัสในยุคนั้นนั่นเอง แน่นอนว่าเมื่อได้เปิดตัวรถต้นแบบในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ก็มีคนสนใจมากมาย ด้วยค่าตัวเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ในเวลานั้น ตัวเขาเองได้ใบจองเต็มมือ แต่ตอนนั้นเขายังไม่มีโรงงานเลยเสียด้วยซ้ำไป สุดท้ายเขาก็ไปหาโรงงานมาได้ แต่เป็นการตั้งโรงงานอยู่ในประเทศ และเมืองที่ไม่มีแรงงานที่มีความชำนาญในการประกอบรถยนต์มาก่อนด้วยซ้ำไป นั่นก็คือเขาได้รับเงินทุนช่วยเหลือจากรัฐบาลของประเทศไอร์แลนด์เหนือ ให้ไปตั้งโรงงานอยู่ที่ชานกรุงเบลฟาสต์ เมืองที่เต็มไปด้วยปัญหาความขัดแย้ง ชนิดเลือดตกยางออกของกลุ่มคนที่นับถือศาสนาคริสต์ต่างนิกายกัน และมันก็ได้นำมาซึ่งปัญหาด้านคุณภาพการผลิตรถยนต์ของเขาในเวลาต่อมา ชนิดที่เรียกว่าช่วยไม่ได้เลยทีเดียว จากวันที่ขายใบจองในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก กับราคาที่สัญญาไว้ว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ราคาของรถ DeLorean ขยับขึ้นไปเป็น สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง และถ้าเปรียบเทียบเป็นค่าเงินในวันนี้ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ก็จะพอๆกับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราว สองล้านห้าแสน บาทเลยทีเดียว โดยในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง รถล็อตแรกๆ เริ่มทยอยออกมาจากโรงงานในเบลฟาสต์ คนที่รอมานานก็ได้รับรถกันไปเสียที และก็ยอดขายก็นับว่าดี แต่หลังจากนั้นไม่นานเศรษฐกิจสหรัฐก็ตกมาอยู่ในช่วงฝืดเคือง ดอกเบี้ยเงินกู้พุ่งขึ้นสูง แต่น่าแปลกใจที่ John Delorean กลับสั่งให้เพิ่มกำลังการผลิต ทำให้มีรถค้างสต็อกสูงขึ้น ซึ่งเขาได้พบว่าในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ที่เขาผลิตรถออกมาได้ เจ็ดพันห้าร้อย คัน เขาขายรถยนต์ไปได้เพียง สามพัน คัน โดยสารพัดสาเหตุ ส่วนหนึ่งก็คือแม้ว่ามันจะสวย แต่รถมันวิ่งไม่ได้ดีอย่างที่ควร เป็นผลจากเครื่องยนต์ที่แรงน้อยเกินไป อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาถึง สิบ วินาที และถึงแม้จะมีราคาที่สูง แต่ผลงานการประกอบจากคนงานไอริชมือสมัครเล่น ก็ยังไม่ถือว่าเข้าขั้น แม้จะมีความพยายามจะขอให้ดีลเลอร์ในสหรัฐอเมริกาที่มีมากกว่า สามร้อย เจ้า ช่วยกันซื้อรถยนต์ไปเก็บไว้ในสต็อกอย่างน้อยเจ้าละ หก คัน เพื่อไม่ให้บริษัทเจ๊ง แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีใครสนใจ ปี หนึ่งเก้าแปดสอง โรงงานในเบลฟาสต์ก็ผลิตรถยนต์ออกมาแบบกระท่อนกระแท่น และในจำนวนทั้งหมดที่ผลิตขึ้นมานี้มีรถพิเศษอยู่ สาม คัน รถพิเศษ สาม คันนี้ชุบทอง ยี่สิบสี่ เค
I love gold.
ให้กับลูกค้าบัตรทองของทาง American Express ซึ่งในขณะที่รถปกติราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ รถทองคำจะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งหากเทียบเป็นค่าเงินวันนี้ก็คือ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว แปดล้านห้าแสน บาท ว่ากันว่าเขาต้องการที่จะขายรถยนต์ทองคำนี้ให้กับ American Express ถึง หนึ่งร้อย คัน แต่ปรากฏว่าขายไปได้เพียง สาม คันเท่านั้น ปัจจุบันเรายังสามารถพบ สอง ใน สาม คันนั้นได้ คันหนึ่งอยู่ที่ Petersen Automotive Museum ใน แอล เอ และอีกคันอยู่ที่ National Automobile Museum ในเมืองรีโน รัฐเนวาดา แน่นอนว่าเรื่องรถแรงไม่พอนี้เป็นหนึ่งในแผนที่เขาจะแก้ไขกันแล้ว ว่ากันว่าจะเอาเครื่องยนต์ วี หก ตัวนี้มาติดเครื่องยนต์ twin turbo โดยทาง ดี เอ็ม ซี ได้ว่าจ้างบริษัท Legend Industry ในนิวยอร์กให้พัฒนาเครื่องยนต์ twin turbo ขึ้นมา ในการทดสอบพบว่าอัตราเร่งของเครื่องยนต์ twin turbo นั้น ศูนย์ถึงร้อย ลดลงมาเกือบครึ่งเหลือเพียง ห้าจุดแปด วินาที และ quarter mile ทำได้ดีถึง สิบสี่จุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น โดยตีนปลายนั้นทะลุ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยราคาตั้งของรุ่นเทอร์โบว่ากันว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง เจ็ดพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ แต่ขอโทษทีมันสายเกินไป บริษัท ดี เอ็ม ซี นั้นเจ๊งม้วนเสือไปเรียบร้อยในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ว่ากันว่ารถยนต์ทั้งหมดที่ผลิตออกมาจากโรงงานที่เบลฟาสต์นี้มีจำนวน แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คัน โดยมีรุ่นพวงมาลัยขวาเพียง สิบสาม คัน และแน่นอนว่ามาพร้อมกับหนี้ท่วมหัวนาย John Delorean เพื่อแก้ปัญหาหนี้ก้อนใหญ่นี้ส่งผลให้ John Delorean ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าแปดสอง พลั้งพลาดตกเป็นจำเลยในคดีรับจ้างขนโคเคนจำนวน ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเพื่อหาเงินมาล้างหนี้ ซึ่งสร้างความอื้อฉาวให้กับชื่อเสียงของเขาเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายคดีพลิก โดยคดีออกมาเป็นว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นเหยื่อที่โดนตำรวจที่หิวแสงหิวผลงาน ชวนเข้ามาขนยา แล้วก็ทำเรื่องจับเขาเพื่อเอาผลงาน ซึ่งกว่าจะกู้ชื่อคืนมาได้ ก็ไม่ทันเสียแล้วที่จะช่วยบริษัทรถยนต์ของเขา บริษัท ดี เอ็ม ซี ล้มละลายไปเรียบร้อย และตัวเขาเองก็ไม่สามารถกอบกู้ไว้ได้ แต่อย่างไรก็ตาม แม้จะมีอายุการจำหน่ายเพียง สอง ปีกว่าๆและผลิตรถออกมาไม่ถึงหมื่นคัน แต่รถรุ่นนี้ก็ได้ถูกทำให้เป็นอมตะด้วยบทบาทอันโดดเด่นของการเป็น Time Machine ในภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future ทั้ง สาม ภาค และสำหรับคอหนังรุ่นใหม่ก็ได้พบมันในแบบดิจิตอลในภาพยนตร์ Ready Player One ทำให้รถรุ่นนี้ไม่ถูกลืมเลือนไป และสำหรับตัวของนายจอห์นซีเดลอเรียนนี้ ตัวเขาเองก็ได้จากโลกนี้ไปในปี สองพันห้า ในอายุ แปดสิบ ปี โดยที่ป้ายหลุมศพของเขาก็ได้จารึกเป็นรูปของรถเดลอเรียนกลางปีก เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเขาอีกด้วย ซึ่งถ้าใครสนใจจะรู้ลึกเรื่องชีวิตของนายจอห์นซีเดลอเรียน ก็สามารถรับชมได้ทาง Netflix ในชื่อตอนว่า Myth and Mogul John DeLorean ได้นะครับ ส่วนใครที่ยังอยากจะหารถรุ่นนี้มาครอบครองก็มีข่าวดี เพราะว่ามีการซื้อชื่อของ DeLorean Motor Company พร้อมกับชิ้นส่วนของรถ DeLorean จากโรงงานที่เบลฟาสต์และย้ายทั้งหมดไปที่รัฐเท็กซัส และทำการประกอบรถขึ้นมาใหม่ ภายใต้กฎกระทรวงใหม่ของสหรัฐอเมริกา ที่อนุญาตให้ประกอบรถยนต์ที่มีอายุเกิน ยี่สิบห้า ปีขึ้นมาใหม่ได้ ปีละไม่เกิน สามร้อยยี่สิบห้า คัน โดยรถที่ประกอบขึ้นใหม่นี้ไม่ต้องอยู่ใต้กฎหมายคุ้มครองความปลอดภัย ที่ใช้กับรถในยุคปัจจุบัน และรถของเราในวันนี้ก็คือรถ DeLorean ที่ทำคลอดและเกิดใหม่บนแผ่นดินสหรัฐ และที่สำคัญคือวิ่งไปเพียง สี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้น เอาเป็นว่าเราไปเจาะเวลาหาอดีตพบกับรถของเราได้เลยครับ และนี่ก็คือ DeLorean รถแห่งความฝัน ความผิดหวังและการเกิดใหม่ครับสำหรับเรื่องราวของรถคันนี้มันมาอยู่ในประเทศไทยได้อย่างไร และรถคันนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร เรามาคุยกับเจ้าของรถดีกว่าครับ ขอเชิญพบกับพี่โจ้ได้เลยครับ สวัสดีครับพี่โจ้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถคันนี้นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะ มีไมล์เนี่ยฮะแค่ สี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็นไปได้ยังไง รถคันนี้มันรถปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แปดสอง อะไรประมาณนี้นะฮะ มันมาถึงตรงนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังว่าพี่โจเล่าดีกว่าว่ารถคันนี้มาถึงตรงนี้ได้ยังไงนะครับพี่โจครับรถคันนี้เนี่ยเป็นรถปีอะไรครับ
อ๋อครับครับ ปีสองพันสิบครับ
สองพันสิบเอ๊ะ
ครับ
จากเท่าที่เรารู้ประวัติมา DeLorean มันเจ๊งไปตั้งแต่ยุค แปดสิบ แล้ว คันนี้ สองพันสิบ มันมาได้ยังไงครับพี่โจครับ
อ๋อมันมีการย้ายโรงงานไปที่สหรัฐอเมริกาครับจากไอร์แลนด์เหนือแล้วก็ไปที่อเมริกา
อ่า อ๋อ
นะครับไปที่เท็กซัสนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าความต้องการของตลาดเนี่ยมันยังมีอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ฮะ อ๋อ นี่คือเขาเอาอะไหล่เก่าทั้งหมดไปเลย
New Old Stock ที่มีอยู่ move ไปจากไอร์แลนด์นะฮะ
อ๋อ ครับครับ
ครับ แล้วก็มันมีอยู่ประมาณห้าร้อยคันหมายถึงที่พร้อมที่จะสามารถผลิตได้ในในสต็อกนะครับ
อืม อ๋อตกลงคันนี้เป็น made in ยู เอส of A นะฮะ นะ แล้วที่ผมสังเกตอีกอันหนึ่งที่ผมประหลาดใจมาก พวงมาลัยขวาซะด้วย นะ ส่วนใหญ่เราเห็นรถคันนี้เนี่ยมันเป็นพวงมาลัยซ้าย
ส่วนใหญ่รถจะถูกผลิตเพื่อส่งไปที่อเมริกานะครับเลยก็เน้นที่พวงมาลัยซ้ายเป็นหลัก
Export อ่า Export ไป อ๋อ
แล้วก็จะมีมีบริษัทข้างนอกที่รับ convert พวงมาลัย
อ๋อให้เป็นพวงมาลัยขวาโอ้
นะครับ ใช่แต่ว่า DeLorean ไม่ได้ทำการผลิตขวาน้อยมากๆนะฮะสำหรับรถคันนี้เนี่ยโรงงาน
อ้าว
DeLorean เป็นคนผลิตเอง
ที่ไอร์แลนด์เนี่ยเป็นพวงมาลัยซ้ายแต่คันนี้เนี่ยพอย้ายมาอยู่ที่เท็กซัสแล้วก็ผลิตพวงมาลัยขวาออกมาด้วย
ใช่ ฮะ เริ่มเริ่ม custom made ตามออเดอร์ลูกค้า
โอ้
นะครับ
โห Amazing แต่ถึงแม้จะเป็นรถปี
ครับ
สองพันสิบ นะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้ <laughs> สี่สิบหก กิโลนี่มันก็เกินไปจริงๆ พี่โจไม่ได้ขับไปไหนเลยใช่ไหมฮะ
อ่าก็ขับจากโชว์รูมออกมานิดหน่อยแล้วก็ขึ้นสไลด์แล้วก็มาที่บ้านนะครับ <laughs> ทางโชว์รูมก็คงจะขับจากท่าเรือตอน Import เข้ามา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ
Amazing เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวต่างๆของรถคันนี้กันครับ เรามาดูเครื่องยนต์ของ ดี เอ็ม ซี คันนี้กันนะครับ DeLorean นะ ดูกันครับ เฮ้ย เครื่องหาย โอ้ย ตายแล้ว รถคันนี้นะครับ เป็นรถยนต์เครื่องท้ายนะครับ เรามาดูกันครับ ฝากระโปรงของรถคันนี้เป็นฝากระโปรงสองชั้นนะฮะ นะ ชั้นแรกเนี่ย ตรงนี้เป็นเหมือนกับ บานเกล็ดนะครับ ที่ทำให้ไม่เอาแสงเนี่ยเข้าไปในห้องโดยสารมากเกินไปนะฮะ แต่ว่ายังพอจะมองออกมาได้นะครับ มันจะเป็นรูนะฮะ มันรูนะฮะ ตรงนี้ก็ทำจากวัสดุสังเคราะห์นะครับ เป็นโพลิเมอร์นะฮะ ส่วนอันนี้ ก็เป็นวัสดุ สังเคราะห์เหมือนกันนะฮะอ่า นี่ครับเครื่องยนต์นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ วี หก นะครับจากค่าย พี อาร์ วี นะฮะ พี อาร์ วี นี่คือ Peugeot Renault Volvo นะครับเครื่อง สองจุดแปดห้า ลิตรนะครับมีกำลัง ถ่ายเลยครับเท่าไหร่ครับ สองจุดแปดห้า ลิตรครับ
สองร้อยม้า
หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าครับโอ้โห วิ่งไม่ออกเลยทีเดียวนะจริงๆตอนแรกเนี่ยรถ DeLorean เนี่ยนะครับเขาก็มี plan ว่าเขาจะใช้เครื่องยนต์เนี่ยเป็น Mid Engine นะครับ เป็นเครื่อง Wankel Rotary นะครับในตอนแรกแต่สุดท้ายแผนนั้นก็พับไปเครื่องยนต์ตัวที่สองที่เขามองเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ของ Citroen ซี เอ็กซ์ นะครับซึ่งสี่สูบนะก็ไม่มีแรงนะฮะแต่ Citroen เนี่ยพอบอกคุยกับเขาแล้วเฮ้ยเหมือนกับเขาอยากจะใส่เครื่องเทอร์โบเข้าไปกับเครื่อง ซี เอ็กซ์ สองพัน Citroen บอกว่า คุณไปหาเครื่องของตัวตัวอื่นมาใช้แล้วเขาก็แนะนำเครื่องยนต์ของ พี อาร์ วี มานะครับ Peugeot Renault Volvo มานะฮะซึ่งก็เลยทำต้องต้องย้าย layout นะครับจากเครื่องวางกลางเนี่ยมาเป็นเครื่องวางท้ายนะครับทำไมเราถึงเรียกเครื่องยนต์แบบนี้ว่าเครื่องวางท้ายนะครับไม่เรียกว่าเครื่องวางกลางนะครับเพราะว่า ตำแหน่งของมันเนี่ยเมื่อเทียบกับตำแหน่งของเพลาขับล้อหลังแล้วเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันอยู่เยื้องมาทางด้านหลังครับก็จะคล้ายๆกับเครื่องยนต์ของ Porsche นั่นเองครับ พี่โจครับลองสตาร์ทเครื่องยนต์ วี หก สองจุดแปดห้า
ได้ครับ
ของรถคันนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเสียงเป็นยังไงครับ
ครับได้ครับยินดีครับ
เสียงดุดันนะครับดุดันมากสำหรับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าครับ
โอ้โห กลิ่นหอมมาก
ส่วนเรื่องของการดีไซน์นะครับก็ต้องยอมรับว่ารถคันนี้นี่สวยจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในผลงาน masterpiece ของดีไซเนอร์สุดยอดดีไซเนอร์จากศตวรรษที่ ยี่สิบ อย่างโจเกตโต จูเจโร่นะครับแต่ส่วนทางด้านวิศวกรรมเนี่ยในตอนแรกเนี่ยเขาก็พยายามที่จะออกแบบเองนะครับเนื่องจากว่าจอห์นซีเดลอเรียนเนี่ยเป็นอดีตวิศวกรนักออกแบบของทางค่าย จี เอ็ม นะครับเขาทำรถ Pontiac จี ที โอ ให้เป็นที่มีชื่อเสียงนะครับ แต่เพื่อให้ทุกอย่างมันพัฒนาและดีขึ้นไปนะครับรถคันนี้เนี่ยก็ได้ทำการปรึกษากับคนดังคนหนึ่งในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับนั่นก็คือคอลินแชปแมนเจ้าของและผู้ก่อตั้งบริษัทโลตัสนั่นเองเพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยจะใช้ โครงสร้างนะครับเป็น Steel Backbone นะครับเป็นโครงสร้างแบบ Backbone นะซึ่งเหมือนกับรถที่มีชื่อเสียงอีกคันหนึ่งนั่นก็คือ Lotus Esprit นั่นเองครับส่วนเรื่องของล้อนะฮะรถคันนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะด้านล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับพี่โจ้ครับล้อหน้านี่กี่นิ้วนะฮะ
ล้อหน้าจะเป็น สิบสี่ นิ้ว ส่วนล้อหลังจะเป็นแม็ก สิบห้า นิ้วครับ
โอ้ diameter ไม่เท่ากันนะฮะยางหน้านะครับเป็น หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบสี่ นะครับส่วนยางหลังเนี่ยเป็นนี่ครับ สองสองห้า
สอง
หกสิบ สิบห้า นะฮะก็จะหน้าแคบหลังกว้างนะครับก็เป็นสไตล์ของรถที่ใช้เครื่องยนต์ใหญ่อยู่ด้านท้ายครับ คุณลักษณ์สำคัญของรถรุ่นนี้ที่คนจดจำได้นะครับ ก็คือประตูแบบปีกนกนางนวลหรือที่เราเรียกว่า gull wing นั่นเองครับ โดยประตู gull wing เนี่ยนะครับก็จะเป็นกลไกนะฮะเป็นเหล็กสปริงบิดนะฮะ torsion bar ทำงานร่วมกับช็อคอัพไนโตรเจนนะครับ ซึ่งว่ากันว่าสปริงบิดเนี่ยพัฒนาร่วมกับบริษัทกรัมมันนะฮะกรัมมันเนี่ยก็คือบริษัทที่ทำเครื่องบิน เอฟ สิบสี่ นั่นเองฮะ เอฟ สิบสี่ Tomcat นะฮะ
เฮ้ยทอมคุย
เฮ้ย เอฟ สิบสี่ ทอมครูซไม่ใช่ Tomcat ผิดแล้วนะ นี่คือคุณลักษณ์สำคัญของประตูแบบปีกนกนะฮะคือประตูมันอยู่สูงครับ มันเลยต้องระวังนะฮะไม่ให้กระแทกหัวคนโดยการมีไฟครับ และที่สำคัญนะ ด้านหน้าสีส้ม ด้านตรงนี้สีส้ม ด้านหลังเป็นสีแดงครับ
อืมให้รถคันหลังเห็น
ให้รถคันหลังเห็นนะฮะอ่า
อ่า
จริงๆรถคันหลังเห็นนี่มันเบรกตั้งแต่ไกลเลยนะฮะดูๆนะรถ DeLorean นะหายากนะฮะ เวลารถคันนี้นะครับมันเปิดประตูขึ้นมาคนนั่งในรถเนี่ยจะปิดประตูยังไงพี่โจสาธิตหน่อยครับนี่ครับมันมีสายสลิงนะฮะนี่ ดึงนะ
โอ้โห
นะถ้าไม่มีสายนี่นะครับมือเอื้อมไม่ถึงนะครับปิดไม่ได้นะฮะสาเหตุนะครับที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยต้องมีประตูแบบปีกนกเพราะว่ารถมันเตี้ยมากนั่นเองครับถ้าเปิดประตูแบบปกติเนี่ยคุณจะมุดเข้าไปรถเนี่ยยากมากฮะเลยต้องใช้การเป็นประตูแบบปีกนกนะครับเพื่อทำให้นั่งลงมาในรถได้สบายนะครับนะ นะ
โอเค
เท่ๆเลยอ่านะลงรถแบบเท่ๆนะฮะ อันดับแรกนะครับต้องระวังนะฮะหัวต้องไม่ถึงนะฮะอย่าเป็นคนหัวสูงโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับของรถคันนี้นะครับมันหัวมันจะกระแทกนะฮะคุณลักษณ์ที่น่าสนใจของรถคันนี้มีประการหนึ่งนั่นก็คือตัวถังครับรถทั่วๆไปเนี่ยตัวถังเนี่ยจะเป็นเหล็กใช่ไหมครับแล้วก็ไปทำสีใช่ไหมฮะแต่ DeLorean เนี่ยตัวถังข้างนอกเนี่ยเป็นโลหะ stainless steel นะครับเกรดสามศูนย์สี่นะฮะก็คือเกรดเดียวที่ทำพวกนาฬิกานั่นแหละนะฮะแล้วเขาไม่ต้องทำสีเลยครับเขาใช้การขัดขนแมวเอานะฮะขัดให้เป็นลายทางเดียวกันไปข้างหลังนะฮะโดยตัวถังเนี่ยมันเป็นเหมือนเปลือกครับไม่ได้รับแรงนะฮะ เพราะว่าตัวถังจริงๆแล้วข้างในเนี่ยเป็นไฟเบอร์กลาสครับอยู่สีดำเนี่ยนะครับไฟเบอร์กลาสส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น skin เฉยๆเพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็จะไม่เป็นสนิมเลยครับ ข้อพึงระวังนะครับคืออย่าเอาฝอยขัดหม้อนะที่เป็นเหล็กนะฮะไปขัดมันนะฮะเพราะว่ามันจะเกิดสนิมของตัว steel wool นะครับไปติดอยู่ตัวมันนะฮะควรจะใช้แค่สกอตไบรท์นะฮะขัดมันแต่ถึงอย่างไรก็ตามรถคันนี้แต่เขาก็มีอุปกรณ์ชุด kit ในการทำความสะอาดตัวผิวไว้นะฮะแต่พอเปิดดูนะครับมันก็ฝอยขัดหม้อนั่นแหละครับ นี่ครับชุด kit ในการทำความสะอาดรถนะฮะ นี่ฮะสกอตไบรท์ฮะ
เป็นฝอยๆเลย
ฝอยขัดหม้อนะฮะเอาไว้ทำความสะอาดรถนะฮะ นะแล้วก็น้ำยาต่างๆนะแต่รถคันนี้ไม่ต้องใช้นะฮะเพราะว่าวิ่งไปแค่สี่สิบหกกิโล
อ๋อ
นะเวลาเก็บนะเราก็เก็บอยู่ในฝากระโปรงหน้านะครับ อ่ะ ส่วนใครที่สงสัยนะครับว่ารถคันนี้เติมน้ำมันตรงไหนฮะ เติมตรงนี้นะฮะ
เฮ้ยอ๋อ
เติมตรงนี้นะฮะใช้น้ำมันเบนซินเก้าสิบห้านะฮะ
อ๋อจริงๆอาจจะใช้ออกเทนเก้าแปด
สำหรับภายในถ้าเป็นตัวที่ผลิตใหม่ขึ้นที่โรงงานเท็กซัสนะฮะตั้ง ระบบ Air Condition ก็คือชั่นที่เป็นของเก่าเนี่ยจะไม่มี
โอ้
สาม ปุ่มนี้ คือ มีการดีไซน์ในแดชบอร์ดช่วงนี้ใหม่ นอกนั้นก็จะ keep เดิมๆทุกอย่างนะครับจะเป็น
อืม
glove box หรือไมล์แต่ไมล์นี่ก็มีการเปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรละ แล้วก็ส่วนต่างๆก็จะ เหมือนเดิมๆนะครับ ลักษณะพิเศษของ DeLorean อีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของไฟประตูกรณีมีการเปิดค้างนะครับ เขาก็จะทำเป็นรูปรถแล้วก็เป็นปีกนกขึ้นมา ถ้าเราเปิดสวิตช์ on เนี่ยก็จะเห็น
สำหรับรถคันนี้นะฮะผมพบว่ามันมีคำว่า ดี เอ็ม ซี นะฮะทั่วคันไปหมดเลยนะฮะคือแบบ
ครับ
ไม่ต้องการให้คนเนี่ยสงสัยเลยว่ารถคันนี้คือรถยี่ห้ออะไรนะ ดี เอ็ม ซี นั้นย่อมาจาก DeLorean Motor Company นะฮะจริงๆคือสมัยก่อนที่ Motor Car นะฮะ Motor Company นะ ดี เอ็ม ซี นะเรามาดูกันซิว่ามันมีคำว่า ดี เอ็ม ซี เนี่ยอยู่บนตัวรถโอเคไม่นับทะเบียนนะ กี่จุดนะฮะเริ่มเลยนะปลายท่อเสียนะหนึ่ง สองหาดูที่มีอีกไหม
โอ้
ฝาแคปฝาแคปสามสี่ห้าหก
อ่า
นะอ่ะ
อ่าอ่า
ตรงนี้โอ้โหช็อคอัพนะฮะช็อคอัพไนโตรเจนนะฮะ เจ็ดแปด
อ่า
นะ หน้าปัดรถนี่ตรงนี้
อ่า
เก้า
อ่า
หัวเกียร์สิบ
อ่า
สิบเอ็ด
เออ
สิบสอง
เออผม
สิบสามสิบสี่
อ่า
โอ้ย ไหนตรงไหนอีก
อ่า ข้างหน้าข้างหน้า
สิบห้า
อ่ามีอีกไหม ฝากระโปรงฝากระโปรง
ไหน
ฝากระโปรงฝากระโปรง
อ๋อนี่นี่ scuff plate สิบหกสิบเจ็ด
อ่าฝากระโปรงฝากระโปรง
และมีซ่อนอยู่นี่อันหนึ่งฮะ สิบเท่าไหร่วะ
สิบแปด
สิบแปด สิบแปดจุดนะฮะที่มองเห็นได้ด้วยตานะฮะ
อ่ะมีอีก
สิบเก้านะฮะ
สิบเก้าแล้วอ่าโอเค
คุณจะไม่มีวันลืมไปได้เลยครับว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไรฮะเห็นได้ตลอดนะฮะ สิบเก้าจุดนะฮะ
สิบเก้าจุด
ว่ากันว่านายจอห์นซีเดลอเรียนนะครับเขาเป็นคนสูงหกฟุตสี่นิ้วนะฮะสูงกว่าผมนะผมหกฟุตสองนิ้วนะฮะแล้วเขานั่งในรถคันนี้ได้เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมนั่งได้หรือเปล่านะฮะแต่ดูทรงแล้วเนี่ย น่าจะยากนะ โอ้ยหัวชน เออนั่งได้ครับนั่งได้แต่ถ้านั่งนี่ <laughs> น่าสงสารมากนะฮะพวงมาลัยต่ำมากเลยนะฮะแล้วก็ชิดมาก จริงๆพวงมาลัยน่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วผมลองปิดประตูดูนะฮะ ไอ้ นี่แหละครับท่าขับของ DeLorean นะฮะหัวเนี่ยขยี้เพดานเลยนะฮะเบาะเนี่ยเตี้ยนิดเดียวเลยมันขับไม่ได้นะฮะ <laughs> เหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆอย่าง Marty McFly นะฮะที่สูงแค่ห้าฟุตกว่าๆอะไรเงี้ย นะก็พวกนั้นอ่ะเขาขับได้แต่สำหรับผมเนี่ยขับไม่ได้นะฮะถ้านั่งนี่แย่มากนะฮะ ถ้าคนตัวเล็กๆก็น่าจะโอเคพวงมาลัยนี่ ไม่รู้จะปรับยังไงนะฮะ โอ้โหโหดร้ายมากเลยทีเดียว ยอมแพ้จริงครับ
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์นั่งแล้วรู้สึก happy หรือเปล่าครับ
ผมผม ยอมแพ้เลยฮะ
อ๋อ
นั่งไม่ได้นะผมไม่ใช่ Marty McFly นะฮะ สำหรับรถคันนี้เนี่ยซึ่งเป็นรถปี สองพันสิบ เนี่ยแสดงว่ามันยังมีการสามารถที่จะสั่งใหม่เข้ามาได้น่าจะพอมีนะเก็บไว้แบบ new เลยจากเมืองนอกอะแล้วสั่งเข้ามาถ้ารถคันนี้เนี่ยจะสั่งเข้ามาใหม่เนี่ยราคามันจะเป็นไงครับพี่โจครับ
ราคาน่าจะตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ ยู เอส
โอ้โห
ครับแต่ว่า
แสนห้าหมื่นเหรียญนี่นับนับประมาณห้าล้านกว่าบาท
ครับสำหรับราคาที่นู่นนะครับ
ราคาที่นู่นเพราะฉะนั้นถ้าเขาเอาเข้ามาเมืองไทยก็ต้องคูณสามเลยนะ
ครับ ครับก็น่าจะโดนเรื่องของการนำเข้า
เกือบยี่สิบเลย
ครับ
โอ้โห ถ้าเอาเข้ามาใหม่เกือบยี่สิบแต่คันนี้ในสภาพเนี่ยก็เหมือนรถใหม่นะ <laughs> เพียงแต่ว่าโอเคมีการจดทะเบียนแล้ว
ครับ
ในเมืองไทยเนี่ยมันมีสักกี่คันครับ
คือถ้ารุ่นนี้ประกอบใหม่ เอ็น โอ เอส เนี่ยมีคันเดียวแล้วก็
อ๋อถ้าเป็น New Old Stock เนี่ยมีคันเดียวแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยผมก็เห็นอยู่หลายคันนะ
ครับ รุ่นเก่าประมาณสี่ถึงห้า คันแต่ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไม่ได้แล้ว
สี่ถึงห้าคัน
ครับ
อ๋อ นั้นน่าจะเหลือคันนี้คันเดียวที่ยังวิ่งได้แต่ไม่ได้วิ่งนะฮะ
ครับ <laughs>
พี่โจครับตรงนี้สถานที่เนี่ยมันดูแปลกตานะครับมันดูเป็นเรือนไทยตรงนี้คืออะไรครับพี่โจ
ครับ คือเรือนไทยพราวพิมานครับเป็นสถานที่สำหรับจัดงาน wedding แล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆนะครับ
อ๋อ แล้วมีโดยมีรถเนี่ยเป็นแขกเหรื่อในงาน
อ่า ใช่อาจจะส่วนหนึ่งบางครั้งลูกค้าที่ลูกค้าที่มาจัดงานที่นี่ก็จะจะขอไว้ว่า
<laughs>
เอ่อขอให้มีรถอยู่ในบรรยากาศของของงานเลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเติมสีสันแล้วก็เป็น
อ๋อ
unique ที่ไม่เหมือนคนอื่น
เรือนไทยพราวพิมานเนี่ยนะครับก็มาเนี่ยสะดวกมากเลยนะฮะก็มาได้จากทางเอ่อเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะฮะไหนครับพี่
ทางหนึ่งก็เกษตรนวมินทร์นะครับ
เกษตรนวมินทร์นะฮะ
ครับก็คืออยู่ค่อนข้างใจกลางเมืองนะครับเข้าออกได้หลายทางก็ค่อนข้างสะดวก
อ๋อครับครับ ถ้าใครที่จะสนใจที่จะมา จัดงานเลี้ยงแต่งงานนะครับหรืออยากจะขอมาขอมาชมรถคันนี้เนี่ย
ครับยินดีเลยครับครับยินดีเลยครับ
ยินดีนะครับ ส่วนเรื่องของคุณลักษณ์การขับขี่นะครับผมขอให้ทุกท่านดูคลิปนี้เลยครับ เป็นไงฮะโอ้โหคลิปการขับขี่บอกเลยนะครับเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
นะครับรถคันนี้มันหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปคาดหวังว่ามันจะทำทำตัวแบบนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่เนื่องจากว่าการจูนอะไรต่างๆเนี่ยช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยก็เป็นแบบ double wishbone ด้านหลังก็เป็น multi-link แล้วก็การ set up เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ด้านท้ายมันก็น่าจะขับสนุกพอสมควร ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้รับการพิสูจน์โดยผลงานของนักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในสหรัฐอเมริกา ที่ได้ทำโปรแกรม Autonomous Drift โดยใช้ตัวถังของ DeLorean DMC สิบสอง แต่ได้เอาเครื่องยนต์ออกและเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า เราจะเห็นได้เลยว่ารถคันนี้สามารถที่จะ drift ได้อย่างเมามันโดยที่คนขับไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยเสียด้วยซ้ำไป นั่นก็แสดงถึงศักยภาพของตัวรถ ถ้ามันได้รับเครื่องยนต์ที่เหมาะสม และได้รับการปรับปรุงช่วงล่างอย่างดีพอ มันก็จะขับได้เมามันอย่างถึงที่สุดคันหนึ่งเลยครับ แต่ตัวของพี่โจเองเนี่ยซื้อมาในลักษณะเป็นเหมือนของสะสมนะครับ ท่านก็ไม่อยากที่จะเอามาขับถูลู่ถูกังอะไรนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะจะไม่รู้นะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันขับเป็นอย่างไร แต่ไม่มีใครแคร์หรอกครับว่ามันขับเป็นยังไง เพราะว่านี่มันคืออีกหนึ่งหน้าของประวัติศาสตร์ยานยนต์นะครับ Back to the Future นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Ready Player One นะครับที่พวกเราเนี่ยหลงไหลในตัวรถคันนี้นะครับ การเห็นมันจอดอยู่กับที่เนี่ยมันก็น่าทึ่งแล้วนะฮะ แต่ถ้าวันไหนพี่โจเนี่ยครึ้มอกครึ้มใจ เราอาจจะได้เห็นว่าพี่โจเอารถคันนี้ออกไปซิ่งข้างนอกบ้างก็ได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่โจเป็นอย่างมากนะครับที่เปิดโอกาสนะครับให้ Car Culture Thailand นะฮะได้มาเจอ DeLorean DMC สิบสอง นะครับตัวเป็นๆในวันนี้นะครับ และถ้าท่านนะครับอยากที่จะมาดูรถคันนี้นะครับ
ยินดีเลยครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจแล้วก็อยากจะสัมผัสตัวจริงนะครับ ก็มาชมได้ที่เรือนไทยภาวพิมานนะครับ ก็เปิด ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็จะหมุนเอามาให้ชมได้ปีละครั้งนะครับ
อืม โอ้ปีละครั้งเท่านั้นนะฮะ
<laughs> ครับเพราะว่าเราก็จะหมุนคันอื่นๆมา
ที่นี่นะครับมีไม่ใช่มีรถคันเดียวนะฮะมีอีกหลายคันนะครับซึ่งหันไปดูข้างหลังเลยครับ
ครับ
แหม นะ ข้างหลังของเรานี่ก็สุดยอดรถยนต์ทั้งนั้นนะฮะรถหายากนะครับเป็นมอร์แกนสองคันนะฮะแล้วก็มีรถหนึ่งร้อยเก้าสิบ เอส แอล นะครับเรียกว่าไม่ได้มาดูคันเดียวแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ Car Culture Thailand นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการอัปเดตจาก Car Culture Thailand ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ